สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนวันละนิดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ในห้องครัวกันค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีการบอกเพศของคำศัพท์ไว้ข้างหน้าด้วยนะคะ เพื่อจะได้จำกันง่ายๆค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ Cocina la cocina ห้องครัว Plato el plato จาน Cuenco el cuenco ถ้วยหรือชาม Vaso el vaso แก้วน้ำ Taza la taza แก้วชาหรือแก้วกาแฟ Tenedor el tenedor ส้อม Cuchara la cuchara ช้อน Cuchillo el cuchillo มีด Servilleta la servilleta ผ้าเช็ดปาก Bandeja la bandeja ถาด Mesa la mesa โต๊ะ Silla la silla เก้าอี้ Mantel el mantel ผ้าปูโต๊ะ Sartén la sartén กระทะ Cacerola la cacerola หม้อ Olla la olla หม้อ Horno el horno เตาอบ Nevera la nevera ตู้เย็น Lavavajillas el lavavajillas เครื่องล้างจาน Tetera la tetera กาน้ำชา Cafetera la cafetera เครื่องชงกาแฟ Fregadero el fregadero ซิงค์ล้างจาน Tostadora la tostadora เครื่องปิ้งขนมปัง Batidora la batidora เครื่องปั่น Licuadora la licuadora เครื่องคั้นน้ำผลไม้ Arrocera la arrocera หม้อหุงข้าวไฟฟ้า Mortero el mortero ครก Abrelatas el abrelatas ที่เปิดกระป๋อง Abrebotellas el abrebotellas ที่เปิดขวด Sacacorchos el sacacorchos ที่เปิดไวน์ ก็จบไปแล้วนะคะ 30 คำศัพท์ในห้องครัว เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ